ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าแต่งหน้า
โอ๊ยฉันเจ็บนะ
สวยแบบธรรมชาติอะดีที่สุดละ
ฉันจะจะชอบพนักงานคนใหม่ของคุณแล้วสิคะ
ฉันภรรยาของพร้อมนะคะ
ทาไปถึงแก้มเลย
เขาคงทาเพลินไปหน่อยละมั้ง
อย่าทำให้เสียหน้า
พร้อมคะวันนี้ฉันสวยไหมคะ
นี่คุณ ทำอะไรอะ ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าแต่งหน้ารถนั่นอะไรอะ เอาออกมา
เออฉันก็แค่คิดว่า
หยุดคิด แล้วนี่ ทาปากแดงจะไปอ่อยใคร
โอ๊ยฉันเจ็บนะ
จำไว้สวยแบบธรรมชาติอะดีที่สุดละ แล้วเธอมัดผมทำไมอะ
เออฉันอยากจะเปลี่ยนทรงผมบ้างก็แค่นั้นเองอะค่ะ
ผมบอกว่าสวยแบบธรรมชาติอะดีที่สุดละ
ฉันก็แค่อยากจะแต่งหน้าเพื่อต้อนรับบอสของคุณที่จะมาทานข้าวที่บ้านก็แค่นั้นเองอะ
ถึงบอสจะมาคุณก็ไม่ต้องแต่งหน้าทำสวยอะไร ทำตามที่ผมบอกเข้าใจไหม
ก็ได้ค่ะ
อย่าคิดแต่งสวยแข่งกับเมียบอส เข้าใจไหม ไปซะ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณพึ่งคุณพงษ์ เชิญได้ไหนครับคุณพงษ์ครับ คุณพงษ์เคยบอกผมว่ามีภรรยาที่สวย ผมไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้นะครับ
นายนี่ปากหวานเหมือนเดิมเลยนะ
ฉันจะจะชอบพนักงานคนใหม่ของคุณแล้วสิคะ ช่างพูดจริงๆเลยค่ะ
ผมไม่ได้ตั้งใจจะพูดประจบนะครับแต่ผู้ชายทุกคนก็อยากมีภรรยาสวยๆข้างกายครับ
สวัสดีค่ะคุณพงษ์ฉันภรรยาของพร้อมนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพึ่ง วันนี้สีลิปสติกของคุณสวยจังเลยนะคะ ฉันชอบมากๆเลยค่ะ
ขอบใจจ้ะ
ผมก็ชอบสีลิปของคุณนะครับ ดูสิ ทาไปถึงแก้มเลย
จริงค่ะ เขาคงทาเพลินไปหน่อยละมั้ง
ในถุงนี้มีสเต็ก เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ขอบคุณครับ เชิญครับ
พร้อมคะ วันนี้คุณจะกินสเต็กเหรอ แล้วปลาส้มของเราล่ะ
ไม่ต้องถามเยอะ วันนี้กินสเต็กจบนะหน้าผมเหมาะกับการกินปลาส้มนักหรอ
เป็นไงครับทุกคน สเต็กร้านนี้อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยครับผมไม่เคยทานสเต็กที่อร่อยขนาดนี้เลยครับ
ร้านเนี้ย ภรรยาของผม แนะนำเองเลยนะครับ
ไม่ต้องชมฉันหรอกค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจะมีผู้หญิงที่ perfect ขนาดนี้อยู่ข้างกาย
ไม่หรอกมั้ง ฉันว่าเมียนายไม่ชอบสเต็กที่ฉันซื้อมาให้นะ
นี่เธอรีบทานให้หมดซะ
แต่ว่าฉันอิ่มแล้วนะคะ
เออนี่กระซิบอะไรกันเอ่ย
อ๋อพอดีดาเขากลัวทานเยอะไปแล้วจะอ้วนนะครับ
เออมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
เดี๋ยวจะเสียน้ำใจคุณพึ่งเอาอะครับเดี๋ยวเขาจะทานให้หมดใช่ไหม อย่าทำให้เสียหน้านะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวฉันจะทานให้หมดเลยนะคะ
นี่นายรู้ไหม ภรรยาของฉันอะดูแลตัวเองเป็นอย่างดีล่าสุดนี้ก็เพิ่งไปทำสวยมานะเนี่ย
ที่รักอย่าไปบอกเขาหมดสิคะว่าฉันน่ะไปโมหน้าแล้วก็ทำนมมาใหม่
ไม่เป็นไรหรอกคุณ คนสมัยเนี้ยใครเขาก็ทำกันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ผู้หญิงอ่ะไม่ควรหยุดสวยและควรดูแลตัวเองตลอดเวลานะครับ
เธอคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
จริงๆครับผมชอบมากผู้หญิงที่
ฉันก็คิดว่าคุณจะเห็นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องไร้สาระซะอีกนะคะ
เดี๋ยวนะคะเรากำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่คะเนี่ย
พร้อม เราไปนั่งคุยกันข้างนอกดีกว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวเราให้ผู้หญิงนั่งคุยกันเองนะ
ครับใช่ครับ
เออฉันต้องขอโทษคุณพึ่งด้วยนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้คุณพึ่งโกรธเลยนะคะ แต่คุณพึ่งดูเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ตุ้มหูของคุณสวยจังเลยค่ะฉันขอดูหน่อยได้ไหมคะ
โอ๊ย อะไรของเธอเนี่ย
ฉันขอโทษนะคะฉันไม่ตั้งใจทำแบบนี้เดี๋ยวฉันช่วยเช็ดให้ค่ะ
ไม่ต้อง เฮ้ยเปื้อนหมดเลยเธอนี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลย
นายเยี่ยมมากเลยที่ให้เมียแต่งตัวขี้เหร่ ดูเหมือนคนรับใช้เลย
ไม่เป็นไรครับผมยินดี
ยังไงก็ขอบใจนายมากนะ เพราะว่างานนี้ยังไงต้องให้เมียฉันดูดีที่สุด
จริงๆคุณพึ่งเขาก็สวยมากนะครับ
เธอพยายามทำตัวเองให้ดูเด็กอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะเอาใจฉันอะ แต่คนมันแก่ไปแล้วจะไปสู้สาวๆเด็กๆได้ยังไง นี่แหละเป็นเหตุผล ที่คนที่มาทำงานในบริษัทของฉันอะถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องทำตัวให้ขี้เหร่ ส่วนผู้ชายอะถ้ามีเมียก็ต้องให้เมียตัวเองแต่งตัวขี้เหร่ นายคงเข้าใจฉันนะ
อะไรก็ตามที่ทำให้ภรรยาบอสพอใจ ผมยอมทำครับ
เยี่ยมมาก
เออขอโทษนะคะพร้อมคะเดี๋ยวฉันขอตัวไปพักก่อนนะคะฉันรู้สึกว่าปวดหัวแล้วก็ไม่สบายตัวค่ะ
อืม
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณพงษ์
ครับ
ช่างมันเถอะครับเรามาคุยเรื่องของเราต่อดีกว่า
นายนี่สุดยอดจริงๆเลยนะ คุมเมียได้อยู่หมัดเลย
ยินดีต้อนรับเสมอครับบอส
นี่เมียนายคงไม่โกรธใช่ไหมที่พูดล้อเล่นไปอ่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องสนใจหรอกครับบอสแมวผมมันซื่อบื้อจะตาย
ยังไงก็ขอบใจนายมากนะ
ครับบอส
ที่รักเรากลับกันเถอะ เออพร้อมเดี๋ยวไปเจอกันที่ทำงานนะ
ได้ครับ นี่เธอแต่งตัวอะไรของเธอเนี่ย
ฉันก็แค่รู้สึกดีขึ้น ก็เลยอยากจะมาร่วมงานปาร์ตี้ด้วยอะค่ะ
ใช่สิฉันมันแก่นี่ไม่ได้เด็กๆกับสาวใช่ไหม
พึ่งนี่คุณพูดอะไรอ่ะ
อะไรอย่างนั้นเหรอดูนี่สิ
เธอพยายามทำตัวเองให้ดูเด็กอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะเอาใจฉันอ่ะแต่คนมันแก่ไปแล้วจะไปสู้สาวๆเด็กๆได้ยังไง
ขอโทษนะคะ พอดีว่าฉันไปได้ยินพวกคุณแอบคุยกัน ก็เลยเก็บบันทึกเสียงไว้อะค่ะ
ขอบคุณนะคะ ฉันจะได้ตาสว่างสักที ทีเนี้ยพ่อฉันจะได้เห็นความตอแหลของลูกเขยเขาสักที
พึ่งพึ่งรอผมด้วย
แล้วเรื่องงานผมล่ะ
แต่พอพึ่งรู้ทุกอย่างก็จบ
นี่เธอทำอะไรลงไปอ่ะ เห็นไหมพังพังไปหมด
ต่อไปฉันจะแต่งหน้าแต่งตัวในแบบที่ฉันต้องการและในสิ่งที่ฉันชอบ
แต่เธอต้องฟังฉันเธออยู่ภายใต้อำนาจของฉันได้ยินไหม นี่เธอจะไปไหนอ่ะ
เปล่าฉันไม่ได้ไปไหน นี่คุณลืมไปแล้วเหรอว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของฉัน คุณต่างหากที่ต้องออกไป
เออไปก็ได้เว้ย